ติวฟรี.com ภูมิใจเสนอ คลิปเฉลยข้อสอบ หากถูกใจคลิปชุดนี้ เข้ามาดูได้ที่ ติวฟรี.คอม สอนโดย พี่โต
ข้อ 19 ข้อ 19 บอกว่ากล้องวงจรปิดซึ่งถูกติดตั้งอยู่สูงจากพื้นถนน 2 เมตร สามารถจับภาพได้ต่ำสุดที่มุมเท่าไหร่ สูงสุดที่มุมเท่าไหร่นะคะ อันนี้ให้มุมมา อย่างข้อนี้เนี่ยเราคงต้องใช้เรื่องเกี่ยวกับสามเหลี่ยม พวก ปีทาโกรัสช่วยนะคะ พวกอัตราส่วนของปีทาโกรัสเนี่ยมาช่วยในการหาคำตอบ เรามาวาดรูปกันก่อนเลย เขาบอกว่าไอ้กล้องเนี่ยมันถูกติดตั้งอยู่สูงจากพื้นถนน 2 เมตร เราก็สมมติมีพื้นถนนอย่างนี้ แล้วก็มีกล้องขึ้นไปตรงนี้เป็นระยะทางเท่ากับ 2 เมตร แบบนี้นะคะ เขาบอกมุมที่ต่ำสามารถจับภาพได้ต่ำที่สุดที่มุมก้ม 45 แล้วก็ลากออกมา นี่ มุมนี้คือ 45 45 องศา สูงที่สุดที่มุมก้ม 30 เราก็ลากออกมา ตรงนี้ 30 สังเกตดูเวลาวาดรูปพวกนี้นะ มุมใหญ่จะอยู่ข้างใน มุมเล็กอยู่ข้างนอกนะคะ นี่เป็นมุมฉาก ก่อนที่เราจะทำต่อเนี่ย เดี๋ยวเรามารื้อฟื้นกันนิดนึง เกี่ยวกับพวกรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จำได้ไหม ใช้สีแดงนะ จำได้ไหม ถ้าเรามีรูปอย่างนี้ มุมฉากที่ด้านนี้เป็น 45 อันนี้ 90 อันนี้ก็ 45 ด้วยนะ ไอตัวอัตราส่วนของมันเนี่ยก็คือ 1 1 รูท 2เดี๋ยวเราเอามาใช้ จะสังเกตได้ว่าด้านประกอบมุมฉากเนี่ยมันเท่ากัน ด้านนี้ 1 ด้านนี้ก็ 1 ดังนั้นเนี่ยเราก็มาเทียบกับรูปของเรา นี่ 45 ถูกป่ะ ไอ้นี่ก็ 45 ด้านนี้ 2 ด้านนี้ก็ต้องเท่ากัน เนี่ย 2 ด้านเนี่ยเท่ากัน อันนั้น 2 อันนี้ก็ 2 ด้วย มาดูรูปใหญ่บ้าง รูปใหญ่ เราก็ไปวาดรูปสามเหลี่ยมที่เรารู้จักมา แบบนี้ ยาวหน่อย เป็นมุมฉากเหมือนกัน นี่ 30 ตรงนี้ต้อง 60 บอกแล้วไอ้มุมฉาก 30 60 เนี่ยมันมาจากการผ่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า อันนี้อาจจะไม่เท่านะ วาดตกกระดาษพอดี สมมติเป็นอย่างนี้ จะเห็นว่าเนี่ยมันเกิดจากการผ่าครึ่ง ตรงนี้ก็มีค่าเท่ากับ 1 นะ ตรงนี้ 2 ตรงนี้เป็นรูท 3 เราก็เหมือนเทียบกันอะ ก็เทียบตัว1เนี่ยกับ2ตัวนี้ แล้วก็รูท3กับความยาวทั้งหมดนี้ นะคะวิธีเทียบบัญญัติยางเรามาเทียบ เหมือนบัญญัติยางธรรมดาเลย บอกว่าด้านที่ยาวเท่ากับ1ในรูปเล็กเนี่ย รูปใหญ่เป็น2ถูกปะด้านที่ยาวเท่ากับรูท3เหมือนว่าแล้วด้านที่ยาวรูท3ในรูปเล็กเนี่ย รูปใหญ่จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็เป็น2ดึงนี่ลงมาหารด้วยตัวนี้หารด้วย1คูณด้วยรูท3มีค่าเท่ากับ2รูท3จะได้ว่าด้านยาวๆเนี่ยเท่ากับ2รูท3มาดูซิข้อนี้ให้เราหาอะไร หาระยะทางบนพื้นถนนในแนวกล้องที่กล้องนี้สามารถจับภาพได้มันก็คือตรงนี้นั่นเอง นะคะ คือส่วนที่ไกลที่สุดกับใกล้ที่สุด นะ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ล่ะเมื่อเทียบ ในตัวที่เราหามา มันก็คือ2รูท3ลบ2นั่นเอง ได้แล้วคำตอบนะคะด้านนี้ก็จะมีค่ายาวเท่ากับ2รูท3ลบ2แต่เขาให้เราแทนค่ารูท3เท่ากับ ประมาณ 1.73 เราก็แทนค่าลงไป ก็คือเป็นระยะทางนะคะระยะทางบนพื้น ก็จะเท่ากับ2รูท3ก็คือ 1.73 ลบ2แบบนี้ คูณสิ2 3 6 2 7 14ทด1 2 1 2 2ก็ได้3 3.46 ลบ2ก็ได้เท่ากับ 1.46 ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อ 2
ติวฟรี.com